สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับน้าท๊อปสายลุยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสออกมา ตกปลาครับผม เดินไปเดินมาครับ เจอรังอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นลูกปลาช่อนหรือว่าลูกชะโดครับไม่แน่ใจ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู ไปครับ ไปดูตรงที่ เราสงสัยกัน ว่าเป็นลูกปลาอะไร ตอนนี้แม่มันน่าจะกลับมาอยู่กับลูกแล้วครับ ปลาแอบอยู่ในป่าเยอะมากครับ นั่นไงนั่นนั่นนั่น ไปแล้วครับ มองไม่เห็นครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร เนี่ย ไปแล้ว มองไม่ทันครับ ขนาดอยู่ตั้งไกลโอ้โห ดี นี่ครับผม เดินตีปลาอยู่ดีๆครับนี่ฮะ หญ้ามันแหวกแบบนี้ครับ เดินมาดูตอนแรกนึกว่าเขาดัก ปลาไม่ใช่ เนี่ยเดินมาปุ๊บ นี่ครับ เจอเต็มหมดเลย เหมือนลายน้ำครับ นานาคนไหนพอทราบบ้างครับว่า มันเป็นลูกปลาชะโดหรือว่าลูกปลาช่อนครับนี่ครับ เต็มเลยครับทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ ผมจับให้ดูครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ เยอะมากครับ หลายพันตัวเลยครับนี่ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ ลูกกบลูกเขียดไม่ใช่ เดินมาปุ๊บ มันมีปลากระโดดออกไปจากตรงนี้ครับ มองไม่ถนัดครับว่าเป็นปลาช่อนหรือว่าปลาชะโด เนี่ยช่องทางเข้าครับสองทาง นานะคนไหนพอจะทราบก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นปลาชะโดนะครับ ไม่แน่ใจ เนี่ยเพราะว่าน้ำมันเริ่มท่วมหญ้าครับปลาน่าจะ กัดรัง แล้วก็ออกลูก เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็เพิ่งเคยเห็นครับปกติเคยเห็นแต่ เป็นสีแดงๆแล้วก็มีแม่กับพ่อมันเลี้ยงอยู่ แต่เจอตัวสีดำๆเหมือนลายน้ำแบบนี้ไม่แน่ใจครับ นี่ครับ นี่เต็มหมดเลยครับ แล้วก็มี คล้ายๆเหมือนเมือกขาวๆครับเนี่ย เมือกขาวๆเหมือนเม็ดโฟมครับจับดูก็มันๆแบบ นิ้วๆมันติดนิ้ว น้าๆคนไหนเคยเห็นก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ นี่ อาจจะ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ ผมก็พยายามโฟกัสให้ดูครับกล้องมือถือครับโฟกัสไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ จับให้ดูอีกที เนี่ย เต็มเลย ตอนแรกก็นึกว่าลูกกบ ลูกเขียดไม่น่าใช่ เพราะว่าปลามันโดดออกไป ตอน ผมเดินผ่าน ปลามันกระโดดออกไปตัวหนึ่งครับ เนี่ยออกไปทางนี้แหละเนี่ย เป็นช่องเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับนาๆคนไหนพอจะทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปตีปลาก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวเลยครับ ก็ ฝากนะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ ถ้านะชื่นชอบในการ ตกปลาแล้วก็ออกหมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินแล้วก็เหยื่อปลอม หรือว่าการหาอยู่หากินต่างๆนะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ